ประตูเปิดประตูเปิด
โอ้ย
เรียกว่าบอกบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
I need obscuring vision.
สวย
มามันจะเข้า
อย่า
หน้าไซด์หน้าไซด์
เอ้ยหลบได้หมดเลยสวย
Pulling them in.
เออจะเข้าไปต่อยมันในจอบ้างแล้ว ตายไปจอ
Concussing it.
Shock dart.
That is go.
หน้าเมนสองตัว
Spike down A.
Cage trigger. Ahead. Found them.
ไปล่วงละ
อ้าวเต้นหลุดเหรอ
Last player standing.
ต่อไปตายแล้วปล่อย อุ้ย
เนี่ยไปแล้ว
Ah, uh-uh, idiot.
One enemy remaining.
My ult's ready. My turn. Obscure pulling them in.
One enemy remaining.
Trinity, you're welcome. Ha! I end them.
ของหน้าเมนครับ
I know ex
เอาครบโลครบโล
Blocking vision.
เลน่าเลน่าอยู่ไซด์เลน่าอยู่ไซด์
Last player standing. Spike planted.
Never left.
One enemy remaining.
Too stupid.
Last player standing. Clutch.
Obscuring vision. Taking that back.
ในทีมี
Spike down A.
ใจเย็นรอเพื่อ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 น
โหไม่มีอันนี้
One enemy remaining.
ในทีตัวท้าย
Last player standing.
ไม่เป็นไรซ่อมได้
Blasting them.
และโฮบอะ
เฟซสโมกซีนะ
อือเจ็ด
Concealment.
Someone is B.
Obscuring vision.
ให้ผมเลย
เอาปืนมา
Reloading. Planted the spike.
Still in sight.
Reloading. Reloading. Deploying drone.
มีลิงก์เต็มเลย
สามเก้าตี
Pulling them in. Still in sight. Concussing them.
อ่ะ
One enemy remaining. Last player standing.
ยังไม่ถึงครึ่ง
หกสิบหก
ไอ้ของวาดรูป
สวย
Enemy spotted.
Enemy punished.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมดับแล้วนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Obscuring
เข้าตู้เข้าตู้
Vision.
ได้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 
Concealment.
ลองใน site
Reloading.
มินิ site มินิ site มินิ site มินิ site
That creature
มินิ site มินิ site มี site ตัวมี site ตัวมี site ตัว
My ult's ready.
Back site back site
back site back site
One enemy remaining.
โอ้ย
เอ้ากดทำไมวะนึกว่าเหลือ
Get out of my way.
เจ็ดเปิดมี
Our spike's down.
โอ้
Spike down A.
Our power
I have the spike. Scanning
เลน่าอยู่ C
Never left.
อุ้ย
ไปแล้ว
สวย
Well divided.
เฮ้ยเออมีตัวมีตัวดันจาก B อะโคฟโคฟแฟงโคฟแฟง
โอ้ยอย่าพูดเยอะอ่ะเอ่อ
Last player standing.
มาไหนอะอยู่ไหนอะ
ฮัลโหล
Shock dart.
One enemy remaining.
ก็คือ
Clutch.
Scanning ahead.
ลองเจ็ดออฟนะ
Got a target concealment.
Spike down A.
Killer.
Still in sight. I have the spike.
Nice.
ดีปะ
Need that back.
แพนเปิดนะเนี่ยเนี่ยเอาข้างนอกเห็น
เดินซีทีเดินบ้ามตัวนึง
มาแล้วมาแล้วใน site ใน site
สองตัว
Pulling them in.
One enemy remaining.
You had your fun. My turn.
One enemy remaining.
ตัวดึงกูอยู่
เอ้ยใจเย็นได้ใจเย็นได้รอได้รอได้ใจเย็น
Last player standing.
โอ้ยเฮ้ยมันมีเสียงเท้า
Wait. Concealment.
ยิงมาละ
ระวังใกล้ระวังหลัง smoke
smoke เหมือนเดิมนะพอ smoke เข้าไป
Where is everyone
Cutting their vision. Taking that back. Still in sight. Reloading.
แล้วนอนได้
Have one of these.
แม่งเลย timing
I know
Hold up.
exactly where you are.
เอาไปนะ
สีทอง
คือปกติเออ
Last player standing.
เอาชิง
สีน่าจะมีแค่ออกมาใส่
หัวชิไล
Enemy
ดิง low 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 Cypher low มาก
Reloading.
เลื่อนผ่าน Facebook แล้วมันมันโดนพอดีไม่
เจอทุงทุงทุงสะหุลมาก
ดูหลังอยู่
Better luck next life.
ฮะซาทูรู
Concealment.
เจอเลบูอาชี
อะไรมีใครแอบดูอะไร
Useless individual.
อย่าอย่า
ฮะ
ความลับความลับ
The spike.
เขารับอะไร
ความลับของผมกับลูกอย่าอย่าอย่า
Reloading.
เอาทำไมทำไมบอกเขาไม่อยากรู้นะใช่
Trinity, you're welcome.
ถ้าไม่บอก
ผมไม่ได้เอาลงเลยนะดิผมเอาลงใน X อะดิ
อ้าว
อยากรู้
One enemy remaining.
อ๋อไอ้นั่นสินะอ๋อเห็นแล้วคุณร้อนตัวเองนะ
ลบเจ็ดสิบสี่
ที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 
คุณร้อนตัวคุณ
อ๋อผมนึกว่าคนส่งไป ผมดูมาดูท้าย
ผมก็
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Cutting their vision. Drop in a smoke.
คนแบบนี้ก็ไม่เลว
อุ้ย
Well divided. Drop in a smoke.
Hostile removed.
Still in sight. Knocking them.
ผมอยากเป็นเกมเมอร์
Take flight.
ๆ
Ultimate is ready.
เกม
เราจะเป็นซีซั่นสองแล้ว
One enemy remaining.
They found my wire.
มันยังเหลือเวลาอีกสองวัน จะขายวิญญาณแล้ววาดอีกรูปดีไหม
อันนี้เล่นกับคุณโอ๊ตอยู่ด้วยเหรอ
Cutting their vision.
ดันดัน
Blocking vision. Still in sight.
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะดันเยอะ
Spike
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
down A.
สวยมีตัว
Enemy remaining.
อ๋อเออว่ะดูคน
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
Charlie, I face
เสียงนี้ก็ยิ้มเลย
อาจจะกระทั่งบอสนะคุณ มันเป็นมอดนะ
โดนได้นะ
มอดโดนโดนบีบหัวใจตาย
เอา
จะรั่ว
ไม่แน่ใจ
ผม
เอาหรือเปล่า
มันปืนเล็กปะเหมือนมันปืนเล็กเลย
ผมผมโดนอะไรแล้วแต่ละเล่นให้จบไปเถอะ
มันมี ไซเฟอร์ดิ
Dropping smoke.
Deploying drone.
ใน Right กราฟคลาสมันไม่ได้ หลายตัว
One enemy remaining.
ฮะ
มอนในโลกนั้นมันกากเกินจนพระเอกใช้ที่ดี
Spike planted.
เฉย
ไอไอเจนี่คม
มันเก็บปืนมันด้านหลังด้านหลัง
คุณมอน
มันวิ่งไปเก็บปืน
ในโลกนักเกมดันเจียน
หายไปแล้ว
ทีเดียวตายไว้คุณ มีแค่สองอย่างถ้าคือถ้าไม่ติดกับไม่ติด ส่วนมากจะจะติดซะด้วยสิ
And the enemy was
จะบอกว่าอะไรวะ
ไปยัง
เออลืมไปแล้วช่างมันเถอะ
มีโคบอยู่
เอดันเอดันลองเอดัน
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
Our spike's down.
จ้าช่วยหน่อย
Well
Spike down B.
ไหลเป็นโลหิตแล้ว
เอ้ย เอ่อ A link กับ
สโมพีแล้ว
A link กับ C link กับ A ได้กับ A ได้
เออเจ็ดเอางี้ดิอีคอ
ลองเจเด
เกม turn-based ที่ยากที่สุดในโลกฉันจะพิชิตแก
แองกิน
Last player standing. Last player standing.
มีภาคสองด้วย
Spike down
ภาคหนึ่งยังไม่จบเลย
ไม่ได้ทัน
Defenders win.
โอนรีบอ่ะโอนกำลังจะเช็คให้เลย
เดี๋ยวลองอีก